กษัตริย์ดาวิดสรรเสริญและยกย่องพระนามของพระเจ้าตลอดไป กษัตริย์ดาวิดบอกจิตใจของกษัตริย์ดาวิดก็โอ้อวดพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและยกย่องพระนามของพระเจ้าแม้ว่าจะ มีปัญหาอะไรก็ตาม กษัตริย์ดาวิดยังไม่ ยึดหยัดในพระเจ้ามั่นคงในพระเจ้าและยกย่องพระเจ้าตลอดเวลา ท่ามกลางปัญหาก็ คือเอาพระเจ้ามาที่หนึ่งพระเจ้าก็อวยพรกษัตริย์ดาวิด ไม่ถดถอยไม่อ่อนแอ ยืนหยัดในพระเจ้าก็พระเจ้าก็อวยพรอย่างมากมาย กษัตริย์ดาวิด ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์เนาะ ข้อ8เนาะข้อ8จะอ่านว่า ขอชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระเยโฮวาห์ประเสริฐคนที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข พระเจ้าของเราเนี่ยเราชิมดูแล้วเรารู้ว่าพระเจ้านั้น ยิ่งใหญ่พระเจ้าประเสริฐ และให้เราวางใจในพระเจ้าเราก็จะสุขสบายพระเจ้าเราจะมีความสุขและคนอื่นมีข้อไหนไหม
ชอบไปวะ
ชอบ
ก็ชอบ ตรง ข้อสุดท้าย20ด้วยมันจะ เหมือนเป็นไอ้นี่เดียวกันนะคะเป็นพระคำเดียวกัน ที่พระองค์ทรงรักษากระดูกเขาไว้ทั้งหมดไม่หักสักซี่เดียว แล้วก็ข้อ22บอกว่าพระเยโฮวาทรงไถ่ชีวิตผู้รับใช้ของพระองค์และไม่มีผู้ใดที่วางใจในพระองค์แล้วจะต้องสาบสูญไป ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระวจนะนี้พระเจ้าก็ยืนยันว่า พระองค์จะรักษาเรา รักษาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ของเราร่างกายของเราปัญหาของเรา หรือการดำเนินชีวิตของเราในการติดตามพระเจ้า แล้วก็ในพระคำนี้ที่นึกถึงตอนพระเยซูถูกตรึงเนาะ ที่พระเจ้าก็ไม่ให้พระเยซูกระดูกหักสักซี่เดียว ก็ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรง แสดงความยิ่งใหญ่ ที่เท่าที่ได้เคยได้ยินแล้วก็ผู้รับใช้แต่ละคน สอนก็ จริงๆแล้วตอนที่พระเยซูถูกตรึงนั้นน่ะ มา พระเยซูเป็นคนร่างคนสมัยก่อนเป็นคนรูปร่างใหญ่ใหญ่โตมากแล้วก็สูงด้วย แล้วไม้กางเขนนั้นน่ะก็ยาวตั้งกี่เมตร ถ้าเทียบเท่าก็เท่ากับเสาไฟฟ้า ของประเทศเราตอนเนี้ยคือมันสูงกี่เมตรอ่ะถึง3 เมตรไหม เสาไฟฟ้านั้นอ่ะ แต่ถ้าโดยปกติแล้วอ่ะมันก็คงจะหักล่อยมาหมดเนาะเพราะว่าการตึงอ่ะแขนขาเนี่ยตึงแบบเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้นะที่กระดูกจะไม่หัก แต่ขอบคุณพระเจ้าด้วยความอัศจรรย์ของ พระองค์ขนาดพระองค์ถูกตรึงพระองค์ร่างกายของพระองค์ยังสมบูรณ์อยู่เลย ยังสมบูรณ์ทุกอย่างเลยกระดูกก็ไม่หักแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระองค์ที่บอกว่า พระองค์ทรงไถ่ชีวิตผู้รับใช้ของพระองค์ก็หมายถึงพระเยซูนั่นแหละ แล้วการติดตามของพระเจ้าใครมั่งที่บอกตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้ ถ้าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอวยพรเราไหมถ้าเราเป็นผู้รับใช้ทุกคนเป็นผู้รับใช้หมดใช่ไหม พระองค์ทรงไถ่เราแล้วให้เราเป็นผู้รับใช้ถ้าเราวางใจพระเจ้าเราวางใจพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เสียเปล่าและจะไม่สาบสูญไปพระองค์จงทรงจดทุกอย่างที่เราทำ ไว้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ถ้าทุกสิ่งเราทำเพื่อพระองค์พระเจ้าไม่เคยลืมขอบคุณพระเจ้าเรารอรับพระพรได้เลยอาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน
ข้อ 13 จงระวังลิ้นของเจ้าจากความชั่วและอย่าให้ริมฝีปาก พูดเป็นอุบายล่อลวง จงระวังลิ้นของเจ้าคือเวลาเราจะพูดอะไรหรือจะอะไรเราต้องคิดดีๆเราอย่าไปคิดลบกับพี่น้องเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องมือของการทำลายของมารซาตานที่ทำให้พี่น้องเราเกลียดชังกันซึ่งตรงเนี้ยลิ้นนี่สำคัญที่สุด ในการพูดก็ จงหนีความชั่วและกระทำความดีแสวงหาความสงบ และดำเนินตามนั้น ข้อ 14คือไอ้ความชั่วสิ่งชั่วเหล่านี้ที่มารพยายามมันใส่ความคิดเราอะเราพยายามถอยห่างให้ได้ตั้งสติให้ได้ว่าอย่าให้มันมาก่อกวนมารบกวนของเราแล้วสันติสุขจะเกิดขึ้นกับเราอาเมน อย่าตกเป็นเครื่องมือมารซาตาน ในการล่อลวง
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะพี่น้องก็
ขอบคุณครับ
หนุนใจซึ่งกันและกันตามพระวจนะแต่ละคนก็อธิบาย ให้เราเข้าใจมากขึ้นเพื่อจะเสริมสร้างชีวิตของเราแต่ละคน
คุณอา
นะ
ก็ ในสดุดีบทที่34นี้ก็จะเป็น คำสรรเสริญพระเจ้าในขณะที่ดาวิดหนี แล้วก็ไปอยู่ในถ้ำอับดุลลัมใช่ไหมหลังจากนั้นก็หนี อีกเพราะว่ากษัตริย์ซาอูลตามฆ่า แล้วก็ไปหนีไป เหมือนว่าถูกจับแล้วก็ไปอยู่ต่อหน้าอาบีเมเลก ถ้าก็เหมือนว่า ทำเหมือนคนเป็นบ้าต่อหน้ากษัตริย์อาบีเมเลกนะเพื่อที่อาบีเมเลกจะไม่ได้ฆ่าเหมือนกับว่าถ้าฆ่าคนบ้าก็เหมือนว่าไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลยกษัตริย์ดาวิดก็เลย ทำเหมือนคนเป็นบ้าต่อหน้ากษัตริย์อาบีเมเลกนั้นและที่สำคัญเขาก็สรรเสริญพระเจ้า เขาสรรเสริญพระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราจะเห็นแต่คำสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าตลอด แล้วเขาก็ พูดเปรียบเปรยเหมือนภาพที่ในข้อที่10เนี่ยค่ะที่ว่าเหล่าสิงโตนะเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหย แต่บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเยโฮวาจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเราเปรียบเสมือนลูกเนาะแต่นี่กษัตริย์ดาวิดเปรียบเสมือนเราสิงห์หนุ่มเนี่ย เมื่อมันออกไปหาอาหารลูกๆที่คอยกินมันก็จะคอยว่าแม่มันจะได้อาหารอะไรมาให้ก็คือมันก็จะไว้ใจแม่มันว่ายังไงแม่มันก็ต้องหาอาหารมาให้กินแล้วมันก็จะรอกินอยู่กับแม่มันที่สำคัญ กษัตริย์ดาวิดพูดถึงสิงห์เนี่ยการหากินของเขา เปรียบเขาจะหากินเป็นฝูง ซึ่งกษัตริย์ดาวิดก็เปรียบพวกเราเหมือนสิงห์เห็นไหมคะเราเป็นสิงห์เหมือนพระเยซูเป็นสิงห์แล้วก็เป็นสิงห์แห่งยูดาห์อะไรเงี้ยเพราะสิงห์เนี่ยจะหากินเป็นหมู่ต่างจากเสือ ทำไมพระเจ้าไม่เปรียบเราเป็นเสือแต่เปรียบเราเป็นสิงห์เพราะเสือเนี่ยจะล่ากินคนเดียวหากินคนเดียวแต่สิงห์เนี่ยจะหาเป็นกลุ่มแล้วก็กินด้วยกัน ซึ่งเมื่อสิงห์หนุ่มเหล่านี้ยังไว้ใจในบรรดาพ่อแม่ของมันที่มันจะหาอาหารมาให้เราแต่กษัตริย์ดาวิดบอกว่าผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเนี่ย
แมน
เป็นอะไรที่สอนเราว่าเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเราจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเลยเพราะเราไม่ได้ไว้วางใจในมนุษย์หรือคนใดแต่เราวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเรา
อืม
แล้วก็ ในข้อ11เขาบอกว่าบุตรทั้งหลายเอ๋ยบุตรทั้งหลายเอ๋ยมาเถิด ฟังเราฟังเราเราจะสอนเจ้าถึงความเกรงกลัวพระเยโฮวา ก็เป็นคำสอนที่กษัตริย์ดาวิดนะได้สอนลูกนะสมัยนั้นเขาก็จะมี พระคัมภีร์ที่แบบว่าหลักเกณฑ์ของกษัตริย์เนี่ยเขาจะเขียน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 ไว้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยเขาจะสอนลูกเขาสอนสอนสอน เมื่อการดำเนินชีวิตของกษัตริย์สมัยนั้นเนี่ยเขาจะมีบทเขียนไว้เลยที่หัวนอนเขาเมื่อตื่นขึ้นมาเขาจะอ่านบทบัญญัตินั้นแล้วเขาก็จะสอนลูกเขาตั้งแต่คือลูกกษัตริย์นี่ยังไงเขาก็ต้องต่อสืบราชบัลลังก์จากกษัตริย์เขาก็จะสอนให้ลูกเขาทำตามแบบนั้น ซึ่งกษัตริย์ดาวิดเองก็ได้สอนตั้งแต่ซาโลมอนเอ่ยหลายๆคนที่เป็นลูกเขาไม่ว่าจะเป็นอับซาโลมซึ่งเป็นคนทรยศก็ถูกสอนมาอย่างนั้นแต่สุดท้ายเนาะกษัตริย์ดาวิดก็ถูกตามล่าโดยลูกชาย ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระธรรมสดุดีบทนี้มันเป็นอะไรที่สอนใจเราว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆแต่กษัตริย์ดาวิดให้เราสรรเสริญพระเจ้านะคะสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ให้คนอื่นๆทำเช่นเดียวกันกับพระองค์ด้วยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะเอเมน
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ ดีๆก็ไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรซ้ำได้ซ้ำได้
พระพักตร์ ของพระองค์พระเยโฮวา พระเยโฮวาตั้งต่อสู้กับคนทั้งหลายที่ทำความชั่ว เพื่อ จะตัดการระลึกถึง เขาเสีย จากแผ่นดินโลก และคนชอบธรรมร้องทูลพระเยโฮวาทรงสดับและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา เราจะพูดอะไรเราก็ต้องเนาะ ทุกคนแหละ
ไปหนูอ่านข้อ 17เลย
ที่จริง เราจะพูดอะไรก็ต้องนึกถึงพระเจ้าอุ้ยเราพูดไม่ดีแล้วนะอะไรเงี้ย
จะ
โอ้ต้องระวังปากของเราทุกๆวันเนี่ยเรา ไม่มีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นได้เลยเพราะงานเราเยอะ ตอนกลางคืนก็เราก็ได้แต่อธิษฐานเผื่อเนาะ ใครพลั้งพลาดเผลอไปก็ไม่เป็นไรนะพวกเราก็ อธิษฐานเผื่อเขา เรียกว่าให้อภัยก็แล้วกันนะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่โอ้พระวจนะของพระองค์เนี่ยเตือนใจเราอยู่ตลอด พอหันไปเจอ นึกถึงว่าความดีนะความดี ความดีนะความดีเราต้องทำ อย่าได้เผลอพลาดพลั้งไปนะ เราเป็นใครเราเป็นลูกของพระเจ้า
อืม
ก็ขอให้ความรักมั่นคงของพระองค์ที่จะสอนใจเราตลอด ให้อยู่ในทางของพระองค์ รักพระองค์ตลอดไปแล้วเรา เท้าเราจะไม่พลาดขอบคุณพระเจ้าอาเมน
อาเมน
ไม่ต้องมาต้อง นี่เป็นภาษา ข้อที่14ค่ะจงหนีความชั่วและกระทำความดีแสวงหาความสงบสุขและดำเนินตามนั้น15พระเนตรของพระเยโฮวาห์เห็นคนชอบธรรมและพระกรรณของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขา พระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นพระเจ้าอยากให้เราเป็นคนดี พระเจ้าบอกว่า เราอย่ากระทำความชั่ว เมื่อก่อนเราอาจจะทำความชั่วแต่พอเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ชำระเราจนสะอาดหมดจดพระเจ้าก็ไม่อยากให้เราทำความชั่วอีก อยากให้เราอยู่แบบสงบสุข ไอ้ความสงบสุขไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเราต้องมีเงินทองมากมายไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบมีเยอะเหมือนคนอื่นแต่ว่า ให้เราพอใจกับสิ่งที่เรามีในทุกวันนี้ในปัจจุบันให้เราอยู่กับมันด้วยความพอใจ แล้วก็ ทุกครั้งที่เรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ในสายตาของพระเจ้าจะมองเราอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าจะไม่กระพริบตาไปจากเราไม่ว่าเราจะมีความทุกข์ยากความเดือดร้อนหรือว่าความชื่นชมยินดียังไงพระเจ้าก็จะมองเราตลอดแต่ลองถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความทุกข์ยากลำบากใจ ให้เราทูลอ้อนวอนกับพระองค์ พวกเราเป็นคนที่มีความเชื่อพระเจ้าถือว่าคนที่มีความเชื่อคือเป็นคนชอบธรรม นี่ก็คนชอบธรรมอ้อนวอนทูลกับพระเจ้าทุกคำพระเจ้าจะฟังแต่ว่าคำตอบของพระเจ้าจะมาช้าหรือเร็วอันนั้นคือตามน้ำพระทัยของพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อาเมน
เมน ประดาอ่านเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่อ่านก็ไม่เป็นไรเนาะ
เห็นแล้วเห็นไหม
เขาจะอ่าน
อ่านอย่างเดียวเนาะ
คุณแม่สรุปหรือคุณดาสรุป
กี่โมงแล้วกันนั่น
คุณดาสรุปเนาะ
ที่จะอ่านตรงไหนที่ว่าจะอ่านข้อ17อยู่ที่จะโมอ่านไปแล้ว
ให้ประดาอ่านก่อนแป๊บนึง
ค่ะได้
อ่านซ้ำเนาะ
อ่านเลยค่ะ
ข้อ 19คนชอบธรรมทั้ง
ว่า
นั้นถูกข่มใจ หลายอย่างแต่พระเยโฮวาทรง ช่วยเขาออกมาให้พ้นหมด
อาเมน
อ้าวนิดเดียวเองจบแล้ว
จบแล้วแมน
อาเมน
อาเมน
พ้นจากความยากลำบาก ยากแล้วสรุปเลย
สรุปในพระธรรม
สรุป สดุดีบทที่
สดุดีนะคะก็คือว่า
สรุปเลยใช่ไหมฮะ
34สรุป
สรุปเลยใช่ไหมคะแม่ก็นะคะตั้งแต่บท
สรุป
ตั้งแต่ข้อที่1ไปจนถึงข้อที่22ที่เราได้อ่านไปนะคะแต่ละ พี่น้องแต่ละคนก็ได้แบ่งปันนะคะในสิ่งที่ เป็นพระพรร่วมกันนะคะก็ สรุปว่าคือว่าเมื่อเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆนะคะ สิ่งแรกและสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือการสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าให้คำสรรเสริญนั้นอยู่ที่ปากของเราเรื่อยไปและให้จิตใจของเรานะโอ้อวดโอ้อวด ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วก็ให้เราฟังแล้วก็ ให้เรามีความชื่นชมยินดีแม้เราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆในขณะที่กษัตริย์ดาวิดเองก็หนีนะคะหนีตายชนิดที่ว่าตัวเองเป็นกษัตริย์แต่ต้องทำตัวบ้าๆบอๆต่อหน้าคนอื่นน่ะมันจะเป็นยังไงใช่ไหมเขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นถึงกษัตริย์แต่ต้องทำตัวแบบนั้น เราไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ ให้เรายกย่องแล้วก็ให้เกียรติพระเจ้าให้เราสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยกันเห็นไหมคะเมื่อในข้อที่3บอกว่าให้เรามาเชิญนะเชิญมาเยือนยอพระเกียรติแล้วก็สรรเสริญพระนามพระเจ้าด้วยกันเหมือนที่ได้บอกไปว่า เหล่าสิงห์หนุ่มใช่ไหมคะเหล่าสิงห์หนุ่มสิงห์หนุ่มก็เปรียบเสมือนบรรดาเราทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าก็คือลูกของพระเยซูเนี่ยเราก็เป็นลูกสิงห์ใช่ไหมดุจสิงห์ซึ่งสิงห์เนี่ยจะอยู่รวมกัน เราเป็นผู้ล่าเราไม่ใช่เหยื่อให้เราจำไว้ว่าเราเป็นผู้ล่าเราไม่ใช่เหยื่อในพระธรรมบทนี้สอนเราชัดเจนว่าเราจะเป็นผู้ล่าเหยื่อไม่ใช่เราจะเป็นเหยื่อให้มารซาตานมันมาล่าเรานะคะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระธรรมบทนี้แล้วก็บุตรทั้งหลายบุตรทั้งหลายก็คือพวกเราทั้งหลายที่เราเป็นผู้เชื่อเนี่ยให้เรามานะคะเรามาสั่งสอนแบ่งปันพระวจนะคำกันและกันก็คือที่สำคัญก็คือให้เราเกรงกลัวพระเยโฮวาคำว่าเกรงกลัวที่นี่ทำให้เรารู้สึกว่ายำเกรงคำว่ายำเกรงเนี่ยพี่น้องก็น่าจะเข้าใจนะเมื่อเหมือนกับว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเราก็อยากจะยกย่องให้เกียรติเขาเช่นเดียวกันพระองค์ก็ปรารถนาให้เราทุกคนเนี่ย ยกย่องแล้วก็ให้เกียรติพระองค์มนุษย์คนใดปรารถนาชีวิตและรักวันคืนทั้งหลายเพื่อเขาจะได้เห็นของดีเราทุกคนเนี่ยรักวันคืนชีวิตของเราและเราก็จะได้เห็นของดีก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็สอนเรานะคะเรื่องลิ้นเป็นอวัยวะเล็กๆแต่โอ้อวดใช่ไหมคะโอ้อวดในพระธรรมยากอบเนี่ยจะบอกเราได้อย่างดีเลยเกี่ยวกับลิ้น ซึ่งลิ้นเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ร่างกายสามารถทำลายหลายสิ่งหลายอย่างได้ ทำลายได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ซึ่งถ้าเราไปอ่านยากอบเนี่ยยากอบจะสอนเราเรื่องลิ้นเป็นอย่างดีนะคะซึ่งให้เราหลีกหนีความชั่วแล้วก็คือแสวงหาความสุขแล้วก็ดำเนินชีวิตตามนั้น เหมือนที่คุณ พรทิพย์ได้พูดไปนะคะว่าเราอาจจะไม่ได้มั่งมีไม่อาจจะไม่ร่ำรวยอะไรแต่พระเจ้าบอกว่าให้เราแสวงหาความสุขแสวงหาความสงบสุขแล้วก็ดำเนินชีวิตตามนั้นซึ่งพระเจ้า
อืม
มองเราเนี่ยที่เราเป็นความชอบธรรมนั้นโดยที่พระองค์ไม่ได้ทรงมองมาที่เราแต่พระองค์มองที่พระเยซูแล้วเห็นแก่พระเยซูที่อธิษฐานอ้อนวอนเผื่อเราทุกคนเนี่ยเพราะเราทั้งหลายเป็นผู้ชอบธรรมโดยทางพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ว่าความดีอะไรของเราเลยแต่พระองค์จะเห็นแก่พระบุตรของพระองค์ที่อธิษฐานวิงวอนเผื่อเราเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่ขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมขอบคุณพระเยซูที่พระองค์จะอธิษฐานขอเผื่อพวกเราแม้เราจะไม่อธิษฐานแต่พระองค์ก็จะอธิษฐานเผื่อเราซึ่งพระเนตรของพระองค์ชอบธรรมแล้วก็มองเพราะ
อืม
การที่พระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมนั้นโดยความชอบธรรมของพระองค์ทำให้พระองค์นั้นที่จะอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาของพระองค์เพื่อที่จะอธิษฐานวิงวอนเผื่อเราเพราะความในพระธรรม อีกฉบับหนึ่งในฮาบากุกเนาะที่บอกว่าพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยบริสุทธิ์ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะทอดพระเนตรการบาปทั้งใดๆได้เลยแต่เมื่อพระองค์มองมาที่พระเยซูปุ๊บพระองค์จะเห็นแต่ความชอบธรรมของพระเยซูที่อธิษฐานวิงวอนเผื่อเราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมบทนี้ให้เราร้องทูลกับพระเจ้าไม่ว่าเราจะมีปัญหา
อืม
เราจะมีความทุกข์ยากลำบากให้เราร้องทูลกับพระเจ้าให้เราบอกกับพระเจ้าก่อนเลยว่าพระองค์เจ้าข้ามันเป็นแบบนี้แบบนี้พระองค์เจ้าข้าบางทีเราไม่รู้จะระบายอะไรกับใครบางทีมันอัดอั้นตันใจไหมมันก็อัดอั้นตันใจนะไม่รู้จะพูดกับใคร
อืม
บางอย่างก็พูดไม่ได้อย่างเงี้ยพูดไม่ได้แล้วพูดไปมันก็ไม่ดีแต่ในนี้บอกว่าให้เราร้องทูลกับพระเจ้า ร้องทูลกับพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าจะให้เขาได้อายนะคะให้เขาได้อายแต่ให้ผู้เราเป็นผู้ชอบธรรมเนี่ยเราจะมีความยินดีแล้วก็มีความเปรมปรีแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วลิ้นของเราทั้งหลายจะบอกถึงความชอบธรรมของพระองค์วันยังค่ำตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันตกเราก็ยังขอบคุณพระเจ้าเราก็ยังสรรเสริญพระเจ้าซึ่ง ในข้อที่20ที่คุณพิษได้พูดไปก็คือมันเป็นคำพยากรณ์ก่อนที่พระเยซูจะ อยู่ที่บนกางเขนนั้นน่ะก่อนที่พระเยซูจะสิ้นพระชนม์บนกางเขนนั้นนี่เป็นคำพยากรณ์ของกษัตริย์ดาวิดที่พูดถึงพระเยซูว่าเมื่อพระเยซูอยู่บนกางเขนนั้นกระดูกพระองค์ก็ไม่ได้หักเลยแม้แต่ซี่เดียวเช่นเดียวกันเมื่อเราถูกการข่มเหงถูกอะไรก็แล้วแต่พระองค์จะรักษาชีวิตเราและสงวนชีวิตเราแม้กระดูกสักชิ้นเดียวของเราก็จะไม่หักเช่นเดียวกันนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับพระธรรมสดุดีบทนี้เอเมน
เอเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าเนาะ
เมน
ที่เราเรียนแต่ละคนก็พระเจ้า
น้องคิดไปไหนแหละ
ให้สติปัญญาแต่ละคนแบ่งปันซึ่งกันและกัน
ฮะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะ
น้องคิดไปไหน
ขอให้เราไปทบทวนอีกอ่านไปเรื่อยๆ เราจะได้รับพระพรจากพระวจนะ ในบทสดุดีบทที่ 34 นี้เราทบทวนได้ตลอดเวลาก็